น้องไออาบน้ำไปเลย มีเป็นไร เนี่ยกำลังจะแก้ปัญหาเนี่ย อันเนี้ย เธอขึ้นมาทำให้ฉันปวดหัวมากเลยนะ สวัสดีค่ะ เรียกฉันว่าไอ้จ๊าบ โอ้ยจะทำเร็วแท้ โอ้ยเขาทำเร็วมากเลยอะ หน้าจอเรามีปัญหา อันนี้มันขึ้นแบบนี้ตลอดเลยอะ เราจะทำยังไงดีนะ การตั้งค่าเข้าไป จีบอก มันต้องล้างผมครึ่งชั่วโมงปะเนี่ย ผมฉันเอ้า แป้นพิมพ์ไม่มีภาษาอังกฤษได้ยังไงอะ โอ้ยเหนื่อยใจจริงๆ ดามดามอย่ามาเกาแบบนี้ได้ไหมแม่รำคาญเนี่ย โอ้ย ทะเลาะกับยุงอีกแล้ว มานี่เลยมา มานี่มาเลยแม่ฉีดยุงให้ เราเนี่ยนะ มานี่เลย นอนลงตรงนั้นเลยค่ะ ขออนุญาตทำความสะอาดน้องหมาก่อนเข้านอนนอนลงไป นั่งลง นั่งลง จ๋อจ๋อจ๋อเลยจ๋อเลย จ๋อจี้จ๋อจี้เลยเนี่ยแม่แบบหมูว่าแพ้อะไรนะเนี่ยฮะ คุณลูก คุณลูก คุณลูกจะแพ้อะไรนะเนี่ย อีจับไปขาดถิ่นนะบ้างนะอีหมาหน่อยไหม เก่ามัดมือมัดเว้น ใช่เธอ ไปค่ะแยกย้าย สวัสดีพี่ๆทุกคนนะก้าวดวงตาว้าวว้าวว้าว ขอบคุณกำลังใจที่เธอให้เหนื่อยใจยามเป็นฝันดียามเธออ่อนแออะไรของเธอร้องอะไรก่อน เรานะคะย้อมผมอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะจะทำสีผมให้ดูว่าเราเปลี่ยนเพราะอะไรนะคะตรงกลางมันมีแบบผม งอกๆแล้วอะ ผมเรามีเป็นงอกๆแล้วอะ หู วันนี้ก็วันเกิดน้องชายหนูเหมือนกันนะคะ
คน ใดเข้าไปพอโอแม่
คนไลค์เยอะเหมือนกันนะคะวันเนี้ย บางคนเขาก็ให้ดูต้นหมอกต้นไม้อะไรกันเนาะทุกคนเนาะ เราก็เอ้าทำไมเขาไม่ขึ้น อืม สวัสดีเจ็ดดวงตานะคะ ทีนี้ปฏิดีเบสซีเมิร์ด รอบตัวดิฉันเบสซีเมิร์ดแล้วฉันจะทำอย่างไรดี แป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ ใช่ไหม ไม่น่าเกี่ยวไหม สวัสดีพี่ๆหกดวงตานะคะ อยู่เป็นเพื่อนยอมผมกันหน่อย เมาแล้วก็เต้น เมาแล้วก็เต้น เต้น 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 เพลงทุกวันนี้เนาะทุกคน คือง่ายมากเลยอะ ไฮไลท์อะไรน้องไอจ๋า มันมาเรียกว่าไฮไลท์จ้ะ เอ้า คอมเมนต์หาย